สวัสดีค่ะ วันนี้ซีอยู่ที่ไซต์งานนะคะ ลูกค้า Fmworld ค่ะกำลังใช้งานรถเกี่ยวข้าวอยู่ค่ะ วันนี้พามาไลฟ์สดให้เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวชมกันสดๆเลยค่ะ จะได้เห็นไม่ว่าจะเป็นการทำงานหน้าไซต์งานหรือว่า ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่านี่คือการไลฟ์สดนะคะ จะได้เห็นสภาพหน้างานกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง การเกี่ยวข้าวนี่เป็นข้าวล้มทั้งหมดเลยนะคะ ให้เห็นชัดๆเลยค่ะว่าไม่ว่าจะเป็น 115 หรือว่า 110 แรงนะคะรถเกี่ยวข้าวของเราทั้งหมดค่ะสามารถเกี่ยวข้าวล้มนี่คือล้มแบบลาบไปแล้วนะคะเกิน 90 องศาค่ะ ชมกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ออกไหมช่องมันออกไหม เช็คดิ ช่อง YouTube ได้อยู่ แต่ว่าไอช่องปกติที่ ได้ ด้านขวามือเป็นรถบรรทุกสำหรับเก็บผลผลิตนะคะ มีรับจ้างเกี่ยวทั้งอำเภอกันไปเลยค่ะ ซีจะพยายามซูมเข้าไปให้เห็นนะคะ ดูว่าเวลาไลฟ์สดมันซูมได้ไหมเนาะ ปกติพี่จะไลฟ์สด2ช่องทางไงเหมือนตอนนี้มันกำหนดว่า มันให้ซื้ออะไรอีกสักอย่างนึงนี่แหละมันก็เลยออกช่อง Facebook ไม่ได้ เมื่อก่อนมันให้ไลฟ์สดได้2ช่องทางพร้อมกันเลยอะ ไม่งั้นจะออก TikTok เป็น3ช่องทางไปด้วยเลยเนี่ย นี่ข้าวล้มหนักมากอะ ไม่ทราบว่าเห็นกันชัดหรือเปล่านะคะบางทีพอซูมนี่ซีก็ว่า ซีใช้กล้องที่มีมาตรฐานค่อนข้างดีมากๆแล้วนะค่อนข้างจะ คือตอนนี้รถเกี่ยวอยู่ค่อนข้างไกลเลยค่ะ เราตั้งกล้องอยู่บน คันนาข้างบนนะคะ บางทีถ้าเดินตามเนี่ยกล้องจะสายไปสายมาทำให้มองแล้ว เดี๋ยวจะเวียนหัวกันค่ะ วันนี้ลูกค้าเกี่ยวอยู่ประมาณ 15-20 ไร่นะคะ ไปเกี่ยวกันมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวรถกำลังจะวนกลับมาแล้วนะคะ ตัวที่เห็นข้างหน้าเป็น ตัว Fmworld รถเกี่ยวข้าวตัว 115 Pro นะคะ ตัวนี้ ตอนนี้ตัวนี้อยู่ที่ราคา 1,060,000 บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ผ่อนได้ยาวๆถึง 5 ปีแล้วนะคะ ตามที่ลูกค้าเรียกร้องกันมา เพราะเมื่อก่อนผู้ที่ติดตาม Fmworld มาจะรู้ว่า รถเกี่ยวข้าวของเราจะผ่อนอยู่ที่ 4 ปีค่ะทั้งหมด รวมถึงรถไถด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกๆตัวผ่อนได้ยาวๆถึง 5 ปีค่ะ ซื้อสด ผ่อนมีส่วนลดพิเศษมากมายนะคะ ยิ่งถ้าซื้อสดนี่จะลดหนักมากค่ะ และก็ของแถม จัดเต็มค่ะ มีน้ำมันแกลลอนใหญ่ให้ด้วยนะคะ น่าจะค่อนข้างชัดนะคะ ใครดูอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้า สามารถพูดคุยกันได้นะคะในช่อง YouTube นะ บอกซีด้วยก็ดีค่ะว่ากล้องค่อนข้างชัดหรือว่าไม่ชัดนะ เพราะว่าจริงๆตอนนี้ซีก็ว่าซีใช้กล้องคุณภาพสูงอยู่นะ นี่ค่ะ เกี่ยวข้าวล้มนะคะ ล้มแบบล้มลาบเลยนะคะ ถ้าจะติดท้องนาไปอยู่แล้วค่ะ วนกลับมาแล้วนะคะ เห็นหน้าเกี่ยวกันชัดๆเลยค่ะ หน้าเกี่ยวของ 115 Pro ตัวนี้อยู่ที่2 เมตร 10นะคะ ในขณะที่หน้าเกี่ยวของ 110 รถเกี่ยวข้าว 110 ตัวใหม่ที่มีตัวคายข้าว ตัวนั้นจะอยู่ที่2 เมตร 56 เซนค่ะ เกี่ยวข้าวล้มสบายสบายนะคะ นี่ค่ะพาลงเห็นชัดๆอย่างนี้เลย ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ เห็นชัดๆกันเลย การใช้งานหน้างานปัญหาแบบไหนหรือไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องมี standby ในระหว่างช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ ดูการปล่อยข้าวของกล่องข้าวค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ผ่านการแต่งตู้ใดๆด้วยนะคะ เรียกว่ามาแบบ standard standard กันเลย Real time ค่ะวันนี้มาแบบ real ๆเห็นกันสดๆเลยนะคะ รถเกี่ยวข้าว fmworld เรียกได้ว่าค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วค่ะตอนนี้ ราคาถูกย่อมเยาจับต้องได้ง่าย เรียกได้ว่าเหลือเงินอีกเกือบล้านนะคะในการซื้อรถเกี่ยวเนี่ยอย่างที่แจ้งนะคะตัวนี้ไม่ได้ผ่านการแต่งตู้ใดๆทั้งสิ้นและยังอยู่ในช่วงรับประกันของเราค่ะ นี่เป็นลูกชายของเจ้าของรถนะคะ เกี่ยวเองค่ะ ซี่จะค่อยๆซูมให้นะคะ เกี่ยวข้าวล้มเบอร์นี้ ไม่ได้โม้นะคะว่าเกี่ยวข้าวล้มได้ไหมเนี่ย ในคำที่พูดมาตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวล้ม ข้าวสั้นข้าวตั้งข้าวนอน ไปแล้วเหรอคะ เอาเลิกเรียนแล้วขอนิดนึงได้ไหม ลูกค้าอยากเห็น <laughs> นี่ตั้งกล้องหันมาทางนี้ให้พี่หน่อยพี่ตั้งไลฟ์สดไว้ละ แค่หมุนเฉยๆแค่หมุนตัวนะแค่หมุนตัวนั้นแหละ ไม่ต้องขยับอ่ะ มันไลฟ์สดอยู่ ได้ยัง อ่ะงั้นก็หมุนตัวกล้องหมุนมา โอเคสวัสดีค่ะอันนี้เป็นเจ้าของรถนะคะใช้เองอันนี้เป็นลูกชายเกี่ยวใช่ไหมคะ
ลูกชายค่ะ
ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะพูดได้ตรงๆเลยค่ะถ้าเผื่ออะไรยังไงจะได้ช่วยกันปรับปรุงพัฒนา
ไอ ดีดีดีขึ้นอยู่ค่ะพี่ซีมันเพราะว่ามันก็เพิ่งใช้ นี่ปีสอง
ปี ที่สองแล้วค่ะ
จะแต่ก่อนเราก็ใช้แต่คูโบต้าแต่ทีนี้เราลองมา
ลองใช้ดูเปิดใจโอเคอยู่ใช่ไหมคะแล้วการบริการหลังการขายของพวกเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ใช่ใช่ โอเคค่ะ โอ้ดีมากเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
โดยเฉพาะพี่ซีกับพี่เขาโทรตามโทรถามตลอดว่ารถเป็นยังไงใช้ดีไหมอย่างนั้นอย่างนี้
เริ่มจะเบื่อหน้าพวกเราเลย
<laughs> ไม่เบื่อไม่เบื่อค่ะ
อ๋อ มีอะไรโทรแจ้งได้ตลอดเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ จ้ะ
บินอยู่แถวแถวนี้กันด้วยจริงๆอ่ะไม่ว่าจะอยู่ใกล้ไกลที่ไหนมาให้ standby ได้ตลอดค่ะไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้องเกรงใจด้วยวันหยุดโทรหาเหมือนเดิม
จ้ะ ค่ะ จ้ะ ได้
แล้วมีอะไรให้เราเพิ่มเติมตรงไหนไหมคะเท่าที่ลองใช้มาประมาณเกือบ2 ปีเนี่ย
มันยังไม่มีอะไรให้
ก็ยังไม่มีอะไร
ใช่ยังไม่มีปัญหาให้เจอ
แต่วันนี้เห็นว่าจะเปลี่ยนสายพานอยู่เหมือนกัน
ค่ะเปลี่ยนสายพาน
อ๋ออันนี้เป็นลูกชายขับเองเลยใช่ไหมคะ
ลูกชายครับค่ะ
อ๋
เปลี่ยนสายพานตัวเดินพ้นว่า
อ
เออจ้ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
งั้นวันนี้ก็ขอบคุณมากๆอันนี้คือคุณพรค่ะเจ้าของรถคันนี้นะคะเดี๋ยวกำลังจะไปรับลูกสาวต่อแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ซี
นิกพี่เขาไปแล้ว อุปกรณ์ร้อนเกินไป อุปกรณ์จะระเบิด
คือต้องซื้ออันนั้นมา พัดลมอ่ะ
ใช่ มันร้อน คือซัมซุงมันร้อนไม่ค่อยได้
ซื้อมาทำซุปไอโฟนนี่หนัก
จริงเหรอ เดี๋ยวทำร่มให้มันก่อนนะ ใจเย็นๆนะลูก จะรีบร้อนไปไหนก่อน
เฮ้ยจอเป็นเส้นนะ สามเป็นสามอ่ะ
นี่ขนาดว่าวันนี้แดดไม่ค่อยร้อนนะเนี่ย เออ เดี๋ยวย้ายก่อนว่ะ สงสารมัน ปุลิงปุลิง
ปุ๊บกี่โมงเดินทางกี่โมง
เดี๋ยวอีกสักนิดนึงก่อน เขายังไม่เปลี่ยนสายพานเลยพี่ว่าเขาเปลี่ยนเย็นๆ
ตกแปลงนี้อ่ะ
โอ้มันร้อนจริงว่ะ ขนาดว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะยังร้อนได้อีก เดี๋ยวเอารอบนี้ให้เสร็จ อุปกรณ์ร้อนละ อุปกรณ์ร้อนแล้วงอแง นี่มันล้มแบบลาบไปกับคันนาเลยเนี่ย ไม่ใช่คันนานี่หว่านี่เขาเรียกอะไรวะ นี่นะคะเห็นกันใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เกี่ยวขึ้นมาได้อย่างนี้เลยค่ะสบายๆนะ เอาเห็นชัดๆเลยนะวันนี้นะพาลงหน้างานเลยค่ะ เห็นคนขับด้วยค่ะเห็นชัดๆเลย จะปล่อยข้าวแล้วค่ะ เทข้าวแล้วค่ะ ค่ะและวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกไซส์หนึ่งต่อ วันนี้ค่ะซีพามาดูหน้างานจริงๆผู้ใช้จริงผู้ใช้หลักเลยค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ ตัวนี้อย่างที่แจ้ง เราจะมีรถเกี่ยวข้าวตอนนี้ในทั้งหมด2รุ่นนะคะ อันดับแรกตอนนี้มาใหม่เลยคือ110 Pro ตัวที่มีตัวคายข้าวและหน้าเกี่ยวกว้างขึ้น ตัวนั้นอยู่ที่ราคา 1,150,000 บาท 1,150,000 บาทค่ะ และตัวที่เห็นข้างหลังซีค่ะมี2รุ่น ตัวที่เห็นข้างหลังซีเรียกว่า115 Pro จะมีทั้งแบบตู้แอร์และแบบไม่แอร์นะ ทีนี้ ตัวแบบตู้แอร์จะอยู่ที่ราคา 1,060,000 บาทต่างกันกับ110นะคะประมาณเกือบแสน และตัวแบบไม่แอร์ไม่ถึงล้านค่ะเป็นตัวหลังคาค่ะอยู่ที่ 890,000 ช่วงนี้ตอนนี้ผ่อนได้ยาวสินเชื่อเปลี่ยนใหม่เป็นผ่อนได้ถึง5ปีหมดทุกรุ่นทุกแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นรถไถหรือรถเกี่ยวข้าว สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาหาได้ทุกวันทุกเวลาไม่มีวันหยุดค่ะ 097 456 4142 097 456 4142 ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวข้าวรถตัดอ้อยอุปกรณ์การเกษตรทุกชนิดค่ะ ใกล้ไกลดูแลบริการ เต็มที่ค่ะไม่ต้องกังวลนะคะเสมือนครอบครัวค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะฝากกดติดตามช่อง YouTube Facebook และ TikTok อาณาจักรแทรคเตอร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ